สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มฮอตมาแรงแซงทางโค้งครับ หนุ่มคิ้วเข้มกล้ามโตและขี้เล่น กับบทคินครับจากซีรีส์ KinnPorsche The Series ครับกับหนุ่มมายภาคภูมิร่มไทรทองครับไปรู้จักกับหนุ่มมายกันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ ภาคภูมิร่มไทรทอง ชื่อเล่นมาย เกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม พศ 2535 ส่วนสูง 183 เซนติเมตร น้ำหนัก 74 กิโลกรัมครับ ใส่เสื้อนะครับ ใส่ไซส์ M และก็ L รองเท้าเบอร์ 42 ส่วนสีที่ชอบจะเป็นสีเขียว ดำ และก็แดง อาหารที่ชอบจะชอบอาหารรสจัด เผ็ด และอาหารสุขภาพครับ ส่วนของสะสมจะมีกีตาร์วินเทจ และก็ของวินเทจทั่วไป ชอบใส่เครื่องประดับเป็นคู่ และชอบการออกกำลังกาย ประวัติด้านการศึกษา มัธยมศึกษาที่เตรียมอุดม ส่วนอุดมศึกษานะครับ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หนุ่มมายนะครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ฉายาสุภาพแต่เร่าร้อน เป็นผู้ชายแต่งตัวเท่ชอบเล่นกีตาร์และรักแมวครับ นิสัยส่วนตัวเป็นคนมองโลกในแง่บวก และถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นคนกวนๆกับคนที่สนิทมากๆ แต่เดี๋ยวนี้แค่สนิทนิดเดียวก็กวนแล้วครับ ส่วนด้านชีวิตส่วนตัวของมายภาคภูมิเป็นคนที่รักสุขภาพมาก ออกกำลังกายเป็นประจำ นอกจากนี้นะครับมายยังเป็นหนุ่มคนบันเทิงที่ชอบเรื่องการแต่งตัวเป็นชีวิตจิตใจครับ เขาก็อยากที่จะมีแบรนด์ส่วนตัวเสื้อผ้าเป็นของตัวเองเช่นกัน มายเคยมีลุคและสไตล์ที่น่าหลงไหล ซึ่งเมื่อก่อนนั้นหนุ่มมายจะไว้ผมยาว มัดจุดตรงกลางและไถข้าง ซึ่งเป็นลุคที่เท่ไปอีกแบบครับ ถือว่าเป็นหนุ่มฮอตอีกคนที่ยิ้มหวาน ยิ้มทีสาวๆใจละลายกันเป็นแถวครับ ผลงานในวงการบันเทิง มายภาคภูมิเริ่มที่มีชื่อเสียงมาจากเวที TU Sexy Boy โดยก่อนหน้านี้มายก็มีผลงานในการเป็นดีเจให้กับคลื่น PYNK 98 FM ต่อมาก็มีผลงานเพลงที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพลงสุดๆไปเลยในอัลบั้มของ Playroom ครับ และมายเองก็มีผลงานเพลงที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ในเพลงอย่าถามเวลากับนาฬิกาที่หยุดเดิน
อย่าถามเวลากับนาฬิกาที่หยุดเดินอีกเลยได้ไหมอย่าคงเดินไปแค่หัวใจที่มันตายไปแล้วเท่านั้นเอง
และผลงานล่าสุดที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ KinnPorsche The Series ล่าสุดมายลองชิมลางซีรีส์วายครั้งแรกกับ KinnPorsche The Series ด้วยบทบาทพระเอกที่ไม่ธรรมดา และเป็นบทบาทที่ฉีกกฎของวงการซีรีส์วายเรื่องอื่นที่ผ่านมา กับบทบาทของมาเฟียบู๊สุดดุเดือดครับ
ชีวิตมึงเป็นของกูละ
If this is the last
ตั้งแต่วันนี้
mine, I
เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
you in my arms.
สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานหรือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของหนุ่มมายสามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ IG ครับ มายภาคภูมิ อย่างไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ดูว่า Y Club Society ในคลิปต่อๆไป จะนำเรื่องของหนุ่มวายหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมกันนะครับ